คนไหนก็เป็นบุญอยู่ที่ใจ ตามที่ผมรับลอตเตอรี่ไปแล้วมันจะถูกกับถูกอยู่สองอย่าง คือถูกและไม่ถูก เชิญเจ้าค่ะ แจกลอตเตอรี่6 ล้าน รับบุญ รับโชค สร้างพระหล่อพระถึง200 บาท
โอเคไป
รับลอตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะ ทุก200 บาทจะแจกลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประเทศไทยหนึ่งใบ
วันนี้จะได้เจอคุณสรพงษ์ไหมคะ
ครับเชิญนะครับมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ
อ๋อวันนี้สงสัยท่านไม่ได้มานะคะ
มาซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตร่วมกัน
ไม่ได้ยิน
อืมจริงเหรอ
โอกาสเป็นของท่านนะครับเชิญทางด้านนี้
ค่ะ
ท่าน
เพราะว่าสงสัยจะติดธุระนะคะ
นะครับ ท่านเพียงแต่มาเขียนชื่อนามสกุลตัวโตๆใส่ไปโฉนดที่ดินตารางวาละ
วันนี้ไม่มาไม่เห็นนะคะ
โอ้ยเจอโล
1 บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เวลาท่านมานานไหมคะ
100 ตารางวานะครับที่ระลึก 1องค์ 200 ตารางวาท่านจะได้รับสร้อยข้อมือหยกจากประเทศเมียนมานะครับหรือจะเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อคูณ
ก็มาทั้งวันนะคะเสาร์อาทิตย์จะมาทั้งวัน แต่เสาร์นี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ ไม่รู้ท่านจะมาหรือเปล่า
ค่ะขอบคุณค่ะปกติมากี่โมงคะ
ปริสุทธโธส่งทางนี้เลยนะครับส่งทางนี้นะครับ
ก็มาเช้านะคะ
ขอ
มาเช้าเลย
จะใส่
อนุโมทนาบุญ
ใช่ไหมคะ
บาตรเช้าทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
กับคุณวารินมั่งมีมาถวายที่ดิน100 ตาราง
อ๋อ
ตอนเช้าจะพระ
วาครับอนุโมทนาบุญนะครับโชคดีมีชัยครับ
มาบิณฑบาตแล้วก็ใส่บาตรทุกเสาร์อาทิตย์
ขออนุโมทนาบุญกับคุณ
โชค
ไม่ได้อาจพรุ่งนี้อาจจะมา
พิมพ์ชนกมั่งมีมาถวายที่ดินอีก100 ตารางวา
ทำบุญแล้วให้โชคเป็น
รวมของที่ระลึกไหมนะครับ
เหมือนผ่านมาจากกรุงเทพ
ลอตเตอรี่
ถ้ารวมมาจะได้ข้อมือหยกหนึ่งเส้นขอภาพคืนครับ
มาแวะนี่แล้วก็ไปมหาสารคาม
อ๋อ
ใส่บาตรพระ
ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่เนาะ
หนังสือที่ทำบุญครบ 300
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ตารางวาครับ
โมทนาบุญด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
300 ตารางวาจะได้1 เส้น4 เล่มนะครับไม่ใช่แค่เล่มเดียวนะครับได้1ชุดอย่างนี้เลยแต่มันหนักนิดนึง
ครับ ครับ
เอาได้
บริจาคได้นะจ๊ะ
ครับ
ใส่ตู้เลยจ้ะพ่อแม่จ๋า ถ้าแม่ทำถึง200 บาทจะคืนลอตเตอรี่ให้6 ล้านขึ้นไป
ครับ
ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไร
พี่จะเพิ่มเงินก็ได้
ระวังชนเสาด้วยนะ
เอาไม่ได้นะครับพิเศษครับพิเศษ
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ จะ ลำบาก
ครับครับติดฝากไว้ได้เลย
เดินไปเดินไปท่านก็จะดูทางครับ
ครับพ่อครับ ครับเรียนเชิญครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันซื้อที่ดินถวายพระโตกันนะครับเชิญทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
จะชนเสาหัวโตแตกครับ คนไหนดูก็ไปมาหัวแตกครับ
วันนี้ท่านมีโอกาสเดินทางมามูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมีมาแล้วมาตามรอยบุญคุณสรพงษ์ชาตรีกันนะครับเชิญทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอนแล้ว
มาเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายหลวงปู่โตร่วมกัน
บริจาค
โอกาสเป็นของท่านนะครับตารางวาละบาทเดียวเท่านั้นนะครับเชิญได้เลยนะครับ
เดี๋ยวแจกลอตเตอรี่ประเทศไทย6 ล้าน
แรดแรดถือให้หน่อย ถ่ายตรงนั้นตรงนี้ถ่ายตอนนี้มันทำงาน
ทำบุญ200ให้ลอตเตอรี่ไป คนละ6 ล้าน คนละ3 ล้าน ขอบคุณนะ อย่าทิ้งนะ ถ้าตายแล้วจะแจ้งความแบบนั้นสาธุ ดูแลให้ดีนะ ต่างชาติบ้านเราจะแน่ มีโบสถ์วันเสาร์ วันเสาร์เป็นวันแม่ เสาร์สิทธิโชคสันโตที เอาผ้าสีพระโตเป็นมงคล คนจับ200 บาท จะแจกลอตเตอรี่ประเทศไทย1 ใบ ตรงนี้แก่คน
ค่ะเดี๋ยวเรามาเขียนชื่อในโฉนดก่อนค่ะ
พระไม่ได้แค่ เดินไม่ได้ แม่ตาดูเราจะพูด
100จะเป็นพระผง200จะเป็นกำไรหยกกับหลวงพ่อคูณค่ะ500จะเป็นสมเด็จพระนครค่ะ 1,000นะคะจะเป็นดวงเศรษฐีของหลวงพ่อโตค่ะคุณแม่จะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ค่ะตามศรัทธาค่ะ
ทำ1,000ค่ะ
ค่ะคุณแม่เขียน1,000ตารางวา1,000 บาทค่ะ ด้านล่างก็ 1,000ค่ะไม่ผิดค่ะตารางวาละ1
เขียนผิด
บาทค่ะ
อ๋อค่ะ
วันนี้ที่14ค่ะด้านล่าง ค่ะ ธันวรัตน์นะคะนนลือชานะคะ
ค่ะขอโมทนาบุญกับคุณธันวรัตน์นะคะนนท์ลือชานะคะมาร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินมาสร้างฐานพระนอน 1,000 ตารางวา 1,000 บาทค่ะโมทนาบุญด้วยนะคะ
นี่จะเป็นดวงเกิดของหลวงพ่อโตค่ะ ทำบุญ1,000นะคะเรามอบให้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อโตค่ะด้านหลังจะเป็น ดวงเกิดของหลวงพ่อโตค่ะ
ขออนุญาตทำอีกใบหนึ่งให้น้องชาย
ได้ค่ะ
เขียน
เขียนชื่อค่ะนามสกุลค่ะบรรทัดแรกกี่ชื่อก็ได้ค่ะในโฉนด
คล้องไปเลยเนาะ
ค่ะคล้องได้เลยค่ะ
เรียนเชิญนะครับมาเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตร่วมกันนะครับตารางวาละ1 บาทเท่านั้นนะครับท่านทำครบ100ตารางวาเรามีของที่ระลึกมอบให้เป็นพระผง1องค์นะครับเป็นพระผงเนื้อว่าน108ชนิดครบ200ตารางวาท่านจะได้รับสร้อยข้อมือหยกจากประเทศเมียนมา มาไกลจากเมืองมันดาเลย์เลยนะครับหรือจะเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธหนึ่งองค์หากไม่ชอบท่านเปลี่ยนมาเป็นหนังสือสวยๆหนึ่งเล่มชื่อพุทธภูมิสุวรรณภูมินะครับหากท่านทำครบ500ตารางวาท่านจะได้รับพระสมเด็จข้างหลังเป็นคาถาชินบัญชรพร้อมสร้อยหนึ่งเส้นนะครับ
ทราบ ทราบยังไง
ขออนุโมทนาบุญกับคุณพัชราพรแก้วป้อมมาถวายที่ดิน100ตารางวาคุณพัชราพรครับ รับโฉนดกลับบ้านรับพระที่ระลึกครับอนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับคุณธันวรัตน์นนลือชานะครับมาถวายที่ดิน 1,000 ตารางวาครับของที่ระลึก ผมต้องแนะนำนิดนึง
ค่ะ
ด้านหน้านี่คือหลวงปู่โตนะครับด้านหลังนี่คือดวงเกิดหลวงปู่ซึ่งท่านไม่ซ้ำใครอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ดวงเกิดนะคะ
ของหลวงปู่โตครับ
ดวงเกิดเรียกว่าดวงเกิดของท่านค่ะ
ใช่ครับ ครับชื่อรุ่นนี้คือรุ่นดวงเศรษฐีนะครับเป็นทองไมคอนท่านทำอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเดี๋ยวรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะครับอนุโมทนาบุญนะครับที่ดิน
ดวงเศรษฐี วันนี้คุณสรพงษ์ไม่มาเหรอคะ
ตอนนี้คุณสมทัตีอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไปร่วมงานครบวันเกิดหลวงพ่อเปี่ยม
อ๋อค่ะ
ท่านมรณภาพแล้วแต่เป็นพระผู้ใหญ่ที่พี่เอกแกเคารพนะครับก็เลยต้องไปทุกปีตอนนี้อยู่เชียงใหม่ครับ
ก็โอกาสหน้าค่ะ
ได้ครับได้
เพิ่งมาครั้งแรกอยากพบท่าน
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแวะไปทานราดหน้านิดนึงไปซ้ายมือนะครับตรงว่างเนี่ยเรามีราดหน้าไว้บริการเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ไปลองชิมดูว่าราดหน้าของคุณสรงชาตรีเป็นยังไงนะครับ
โอเคค่ะ
ครับสาธุเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญนะครับมีโอกาส
รอข้างหน้า
มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับไม่ทราบเมื่อไหร่ท่านจะได้มาอีกนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อย ติดจะ
สวัสดีครับ
ท่านบอกว่าหยิบสมุดได้หนังสือได้อะไรไปฟรีไปเอามาสิ
สร้อยข้อมือหยกหรือจะเป็นพระครับ เลือกได้อนุโมทนาบุญครับโชคดีมีชัยครับ
ถือเอาถือให้หน่อยไหมที่ว่าให้สมุดฟรีอ่ะหนังสือฟรี
ขออนุโมทนาบุญกับคุณเกียรติศักดิ์คิดรอดมาถวายที่ดิน100 ตารางวาน้องมาด้วยกันใช่ไหม
หนังสือฟรี หนังสือธรรมะอะไรไหนฟรีที่ไหน เอาไปด้วยนะ
รวมของที่ระลึกไหมครับ
ถาม
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุภลักษณ์เชื้อชมมาถวายอีก100ตารางวาจะได้สร้อยประโยคหนึ่ง
ไม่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  ร่วมทำบุญทำบุญ
อ๋อ
เส้นครับ
ถ้าทำบุญ300 ก็จะได้ต่างกันไง
เลือกได้เลย
อ๋อ
น้องผู้ชายไม่ต้องเอาให้น้องผู้หญิงไปโชคดีครับ
อ๋อ
กดเลยกดไอ้วิดีโอ
มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตนะครับเชิญได้เลยนะครับเชิญได้ครับเชิญได้ครับเลือกดูครับค่อยๆเลือกครับ
ซื้อ
ไม่ใช่
คุณนอน
นะ
มีอยากข้างมันยังมาแล้วแต่วิดีโอนั่นแหละ
เป็นเจ้าภาพร่วมกันครับมาซื้อที่ดินฝากไว้ในพระพุทธศาสนามีโอกาสโอกาสเป็นของท่านแล้วนะครับเชิญได้เลยนะครับตารางวาละบาทเดียวส่งเงินมาเลยครับ
ถ่ายแล้วเลิกวิดีโอ